ฮือฮาหนักมากเมื่อแม่ยกเล่นใหญ่ใจป้ำเปรถบ้านคันใหญ่ราคากว่าเจ็ดหลักให้พระเอกหมอลำ นก พงศกร ให้ของขวัญวันเกิดครบรอบ สามสิบ ปี ฮือฮากันทั้งโซเชียลพระเอกหมอลำนกพงศกรโดนเปหนัก ได้รับของขวัญวันเกิดจากแม่ยกแม่ฮัก โดยแม่ยกรายดังกล่าวได้มอบของขวัญวันเกิดฉลองอายุครบรอบ สามสิบ ปี ด้วยรถบ้านคันใหญ่ซึ่งมีมูลค่ากว่าเจ็ดหลักหรือราคาเป็นล้านเลยทีเดียว โดยเหตุที่เลือกซื้อรถบ้านให้ นกพงศกร นั้นเป็นเพราะแม่ยกแม่ฮักเห็นว่าเวลานกไปถึงเวที ก่อนขึ้นแสดงแต่ละครั้งค่อนข้างลำบาก เนื่องจากเป็นหัวหน้าที่ต้องดูแลการทำงานทุกอย่างของทีมงาน ทั้งอาบน้ำเข้าห้องน้ำแต่งหน้าแต่งตัวจึงตัดสินใจซื้อรถบ้านให้เลย ให้ทำทุกอย่างจบอยู่ในรถคันเดียว ทางด้านนกพงศกรเปิดเผยว่า นกดีใจมากที่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ขนาดนี้ ขอบคุณที่รักนกนกจะพัฒนา สืบสานวัฒนธรรมหมอลำตั้งใจทำผลงานออกมาเป็นของขวัญกลับคืนให้แม่แม่ พี่น้องแฟนคลับนกได้มีความสุขเหมือนกันครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอลำเสียงวิหกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนกพงศกร